สวัสดีครับพี่น้อง กิจกรรม ตอนค่ำมื้อนี้ครับ หลังเลิกเรียนครับเบิ่ง คนมันคนดุครับจับบักจก ลูกสาวไฮสาวนาเกษตรกรครับ พา ลูกชายปลูกตะไคร้ครับ มันกลนอย่างบุญนะ เบิ่งพาไปเอาตะไคร้ก่อนนี่เอาพันตะไคร้ก่อน หัวสิงไข่บ่เด้ ภาษาอีสานเรียกหัวสิงไข่ พูดล่ะคนดุอ่ะ บัดนี้ได้พันธุ์แล้วเอามาลงหลุมกันพี่น้อง เบิ่งเบิ่งอย่าขุดพ่อเฮ็ดนี่อยู่ นี่ถือกันมาจกนั่นนะ
เดี๋ยวหนูพ้น
ตัดใบก่อนนะครับ ไป กอละสองถึงสาม นี่นะ ปลูกไฟไหมเนาะ
ฮะ
ปลูกไฟไหม ปลูกยังเด่นไหม
เดี๋ยว
ไอ้ปลูก
จังไหนก็ได้เงินเอามีดก่อน
เอาไม่ได้
เดี๋ยวทีนี้ เห็นล้างอยู่
เอาไป
อ๋อเลย
ไอ้ปลูก นี่มันยังไง เอามาก้อนสิ
เดี๋ยวบ่ฮึ เดี๋ยวขอนี่ขึ้นหน่อยเถอะ
มันเป็นยัง ไปตักลงไป เล็กอยู่ เลย ตรงนี้ โอ้บริกลไหม กลเห็นตรงนี้ไหมอ่ะ ปลูกประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบแล้ว เอา อีก นี่จะคุมอยู่นะ
ไม่พวก มอง
นี่คุม
เห็นผมมันบ่เนี่ย
ฮะ
เห็นผมสิ
ปลูกเลย เอามาเปียงแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวก็เรียวนะ สมมติมาเขาเดี๋ยวนะ ลองคุม
ปลูกแบบต้นเบี้ยวมันจะเกิด
ว่าเป็นยังเอาเลย
ผมย่างเดียวเลย
เอาที่ผมหักมัน ได้ที่เก่า อีกสองคุ้ม
เสร็จแล้ว
ดี
เอ้าผมมาทุกอันแล้ว โอ้
เดี๋ยวยัง ตักใส่เบิดแล้วดิ เอาเหลืออีกสองคุ้ม โอ้ผมบอกเรียกว่าคิดว่าไงที่
พ่อบอกว่า
ตักดินใส่ดี
หนูอัดแน่นแล้วใช่ไหม
ตักดินใส่ดีนี่ไหม ที่ให้ที่เจ้าของเฮ็ดเองยังไง เอ๊ะ ถูกบ่ได้ดิ
ก็แบบนั้นนะ ไม่เนาะ
โอ้เฮ็ดหยังที่หนู
ก็พ่อบอกว่าถมอย่างเดียว
ขี่ได้กูดิ เบิ่งมันไว้เนาะ
เหลือแค่ต้องแถบจบ
ดินมาตรงมันหักเนาะ ดินตัวนี้เนาะจานเลย ดินมาตรงมันหักเนาะ
ผม
กูละผมสู้กล้วยอยู่ ตกผสมอีกแล้วเนี่ยเฮ็ดยังไงอย่างที่เนี่ย เลี้ยวๆเนี่ย
ถ้าหนูปลูกมันจะพูดแล้ว
โอ้ กดอย่างเราเนี่ยมึงไม่ได้เราเนี่ย อาบน้ำนอนต่อไป ครับพี่น้องกิจกรรมหลังเลิกเรียนครับมื่อนี้ปลูกหัวชิงไข่ พาเด็กน้อย หัดเฮ็ด ไว้เทอยู่เทกินครับนี่เบิ้ง อันนั้นก็แม่นนั่นนะ อันนี้ก็แม่นครับบริซื้อเพิ่นต่อไปโลดอ่ะ เอาของเก่ามาขยายครับนั่นนะ ก่อนั้นมาขยาย อ่าสอนให้เขา เฮ็ดครับมันหลายพอ บักการเกษตรไง นี่ คนอธิษฐานอยู่ว่าปลูกเลิกบึกตื้นมันเลย ปลูกเลิกนะครับเพราะว่าปลูกไว้ทยุทธกินไม่ได้ปลูกข้าวปลูกขายครับ พอให้มันถมหักฝนตกมามันก็ติดพอดีครับเนี่ย เอาละ งามเนี่ยบ่งามเนี่ยเซเนี่ยบ่เซเนี่ยบ่ได้หักลงดิน ได้คือเก่า ครับ เอากิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องครับ ผ่าน โลกโซเชียลโลกออนไลน์นี่แหละ พี่น้องได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับเอาขากล้องก็ได้ เอา ถ่ายคลิปนี้ โอ้ขากล้องก็บ่เป็นใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาสุขกันหมานครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไม่ทำผ้าเบาได้คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ